คลิปนี้นะคะพี่เมริจะมาอัปเดตให้กับคนที่ใช้งานในส่วนของ Canva ฟรีแล้วก็ Canva Pro นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคนที่ใช้ Canva Pro นะในทีมของเราเราดึงคนเข้ามาในทีมได้เพียงแต่ว่าคนที่อยู่ในทีมของเราเนี่ยจะไม่สามารถแบบอัปโหลดฟอนต์หรืออะไรได้ก็คือค่อนข้างจะประหยัดนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงใครที่ใช้ Canva Pro อยู่อันนี้พี่เมริหมายถึงว่าคนที่ซื้อถูกต้องจาก Canva นะคะ ไม่ใช่แบบ Canva ที่เป็น Account ของการศึกษาแล้วแชร์นะเว็บไซต์ของ Canva โดยตรงนะคะ ก็คือปัจจุบัน Canva Pro เนี่ย 1,850 บาทต่อปีนะคะ ก็จะปลดล็อกทุกฟังก์ชันที่เป็นของตัว Canva Pro เลยเนี่ยใช้ได้แค่ 1 คนเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะให้คนอื่นมาทำงานในทีมอะค่ะ มันจะถูกปรับเป็น Canva Team แบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ที่ราคา 1,800 บาทต่อคนเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเฮ้ยทีมของคุณเนี่ยควรจะมีที่ 3 คนขึ้นไปนะคะ มันก็จะค่อนข้างคุ้มเนาะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณมี 2 คนเนี่ย มันก็จะตก 5,400 บาท หาร 2 มันก็จะแพงกว่านะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็จะแพงกว่าแบบซื้อเดี่ยวๆเธออะไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นพี่เมลีก็เลยอยากที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ คนไหนที่ใช้ Canva Pro อยู่ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยดึงคนอยู่ในทีมหรือว่าหารกันแชร์กันเนี่ยให้เพื่อนๆตัดสินใจก่อนว่าคุณจะเลือกใช้แบบ Canva Pro คนเดียวไหมนะคะ ถ้าคุณอยากใช้ Canva Pro คนเดียวคุณต้องไปเอาเพื่อนออก เพราะไม่งั้นคุณจะโดนปรับนะคะ เป็นตัว Canva แบบทีมนะคะ เดี๋ยวพี่เมลีจะพาไปดูเนาะซึ่งหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเรามี 2 คนอ่ะพี่เมลีว่าก็แยกกันไปเลย คุณต่างคนต่างซื้อต่างใช้ Account Pro ไปเลยนะคะ เพื่อนที่มาแชร์กับเราเขาก็คือใช้ Account ของเขาเราก็ใช้ Account ของเราก็จ่ายของใครของมันตัดรอบบิลของใครของมันได้เลย แล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างอิสระ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา3คนขึ้นไปพี่เมลีว่าไม่เป็นไรก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ เดี๋ยว Canva พอถึงครบรอบเนี่ยเขาก็จะอัปเดตเป็น Canva Team ให้กับเรานะคะ อันเนี้ยถ้าพี่เมลีจำไม่ผิดนะคะ ข้อมูลตรงนี้น่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่ Canva เขาปรับเป็น Canva โฉมใหม่นะคะ น่าจะประมาณช่วง 2024 พี่เมลีไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ต้นปีเลยหรือว่าหลังพฤษภา 2024 นะคะเดี๋ยวพี่เมลีจะพาไปดูหน้าตาแล้วก็เช็คแผนของเรานะคะ แล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำยังไงนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ หรือมีเรื่องราวอัปเดตรับรองพี่เมลีเอามาอัปเดตให้แน่นอนจ้า ทุกอย่างที่เป็น Canva Pro เนี่ยตัวทีมใช้ได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะเนี่ยก็คือแบบเนี่ยทุกอันน่ะคุณใช้ได้เลยเพียงแต่ว่าในส่วนของทีมอะค่ะเขาก็จะมีให้เราสามารถจัดการกันเป็นทีมได้อย่างง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่นแบบเรากำหนดบทบาทควบคุมแอดมินเนาะว่าใครจะเป็น Account ไหนอะไรแบบไหนนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังใช้ Canva ฟรีอยู่เนี่ยถามว่ามันโอเคไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นมือใหม่ทดลองทำพี่มรีว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณจ่ายไหวเนี่ย ลึกๆ พี่เมริก็อยากที่จะเชียร์เนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างสะดวกหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเช่นแบบการลบพื้นหลังการ resize หรือแม้แต่ว่าองค์ประกอบที่ตัว AI ที่เขาทำให้เราอะค่ะเครดิตเนี่ยถ้าเป็นตัว Canva ฟรีอะมันจะได้แบบตลอดชีวิตนะคะ หมายถึงว่าถ้าเครดิตครบแล้วแล้วคุณอยากใช้อีกเนี่ยถ้าคุณไม่ปรับเป็น Canva Pro คุณก็จะใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้จากมุมมองของพี่เมลีนะ แต่ว่าแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยไปทดลองใช้ก่อนลองฝึก Canva นะคะ ลองใช้ให้คล่องเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านแอปของเรานะคะ หรือผ่านเบราว์เซอร์ที่ผ่านโคมผ่านอะไรแบบนี้ได้เลย แล้วก็พี่เมริยใช้เป็น Canva Pro แต่ว่าแชร์กัน 3 คน ทีนี้เวลาที่เราจะเช็คอะค่ะ ให้เราเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะ เพื่อนๆมาตรงตั้งค่านะคะ มาตรง Setting ตรงนี้ พอมาตรง Setting อะค่ะ การเก็บเงินและ plan การเก็บเงินและ plan นะคะ จะเห็นว่าของพี่เมริเนี่ยพี่เมริเดิมพี่เมริใช้เป็น Canva Pro แต่ว่าตอนนี้พี่เมริมีทีมอยู่ 3 คน มันจะปรับให้กลายเป็น Canva Team อัตโนมัติ รู้ได้อย่างไร เพื่อนๆมาตรงประวัติการซื้อนะ มาตรงประวัติการซื้อเนี่ยค่ะ เดิมอ่ะพี่เมริสมัครไว้นะคะ ก็คือประมาณ 1,850 บาทนะคะ มาดูตรงนี้ก็ได้ เนี่ยพี่เมริใช้เป็น Canva Pro อยู่ แล้วก็ Canva เนี่ยมันจะหมดวันที่มันเริ่มใช้วันที่ 25 กรกฎาคม 2566 นั่นหมายความว่าปี 2024 นะคะ ในเดือนกรกฎาคม ถ้าพี่เมลีไม่เอาคนในทีมออก พี่เมลีจะไม่ได้จ่ายในราคา 54 US ดอลลาร์แล้วนะ ก็คือไม่ได้จ่ายในราคา 1,850 แล้วนะ พี่เมลีจะถูกปรับเงินเป็น 5,400 บาทนะคะจำได้ไหมนะเดี๋ยวพี่เมลีเทียบให้ดู เนี่ยค่ะ จากเดิมฉันมี 3 คน ฉันจ่าย 1,850 แต่ตอนนี้ถ้าฉันไม่เอาคนออกนะคะ มันจะปรับเป็นอัตโนมัติ ซึ่งถามว่าพี่เมลีควรเอาออกหรือไม่เอาออก อันเนี้ยมันก็เลยเป็นเคสที่พี่เมลีจะโชว์ให้เพื่อนๆดู พี่เมลีควรเอาออก เพราะคนในทีมก็คือเป็นอีเมลของพี่เมลีที่เป็นอีเมลอื่นแค่นั้นเองค่ะ ยังอยู่ที่หน้าเดิมนะคะ ก็คือเวลาที่เพื่อนๆเข้ามามาตรง Account ของเรามาตรง Setting แล้วก็มาทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ในส่วนของ plan ก็คือเช็คแผนเก็บเงินในปัจจุบันของเรา และในอนาคตที่เขาจะเรียกเก็บในรอบถัดไปเนาะถ้าเราจะเช็คทีมของเราอะค่ะ ก็มาตรงที่เดิมแต่ว่าให้มาตรงผู้คน พอมาตรงผู้คนเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าพี่เมลีเนี่ย Account เนี้ยเป็น Account ที่เราจ่ายตังค์เนาะเป็นหัวหน้าทีมพูดง่ายๆเถอะแล้วพี่เมลีก็ไปเชิญอื่นๆของพี่เมลีนะคะ ดังนั้นพี่เมลีต้องลบพวกเขาออกก่อน เพราะว่าพี่เมลีเปิดให้ดูแล้วเนาะว่าในการเรียกการเก็บเงินครั้งถัดไปเนี่ยพี่เมลีจะกลายเป็น Canva Team ในทันที ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปลบคนออกนะคะ หรือมาตรงนี้ก็ได้เนี่ยปรับเปลี่ยนสลับเป็น Canva Pro หรือจัดการสมาชิกตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็คือจัดการลบเขา3คนออกซะนะคะ ก็มาจัดการสมาชิก ซึ่งมันก็จะนำมาตรงสู่ผู้คน วิธีการนะคะ พี่เมลีก็คือเลือกสมาชิกก่อน เลือกคนนี้นะคะ แล้วก็ลบเขาออกปุ๊บลบผู้ใช้ออกแค่นั้นเองนะคะ เราจะโอนงานดีไซน์ให้เขาไหมถ้าโอนก็เลือกไปนะคะ แล้วก็ไปจัดการนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าพี่เมริอะไม่ได้โอน เพราะว่ามันเป็นงานที่เราใช้คนละอีเมลเข้าเฉยๆนะคะ จากนั้นค่ะพี่เมริก็กดดำเนินการต่อแค่นั้นเองนะคะ กดดำเนินการออก ซึ่งเขาบอกว่าพอดำเนินการออกแล้วเนี่ย คนที่ใช้อีเมลเนี้ยจะไม่สามารถแบบเข้ามาในโฟลเดอร์หรืออื่นๆใดๆที่เราเคยทำได้พูดง่ายๆก็คือเขาไม่ได้อยู่ในทีมเราแล้ว เขาก็จะไม่ได้อะไรทั้งหมดทั้งมวลของเรานะคะ ดังนั้นถ้าคนไหนที่แชร์กันกับคนอื่นเนี่ย คุณต้องเคลียร์โอนงานกันให้เรียบร้อยก่อนนะคะอันหนึ่งประมาณว่าพนักงานจะลาออกนะคะ คุณก็ต้องโอนงานถ่ายเก็บให้เพื่อนหรือว่า save งานเก่าๆของเราไป จะย้ายเครื่องอะไรแบบนี้แค่นั้นเองนะคะอ่ะเสร็จแล้วพี่มะลิก็กดดำเนินการค่ะ แค่นี้เองอ่ะทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ายกเลิกไปแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องรอระยะเวลาสักนิดนึงนะพี่มะลิก็กดยืนยันค่ะนำออกไปนะคะ มี2 step เองเนาะก็กดยืนยันนำออกค่ะ เขาก็จะลบคนออกจากทีมให้เราแล้วนะคะ ทีนี้หลายคนนะคะก็อาจจะงงว่าพี่มะลิคะแล้วถ้าของหนูมันขึ้นว่าเป็น Canva Pro แบบนี้หนูต้องเปลี่ยนไหมคำตอบก็คือไม่นะคะ หมายถึงว่าเพื่อนๆเนี่ยเมื่อก่อนใช้เป็น Canva Pro อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีสมาชิกในทีมตรงนี้ระบบจะยังคงคำว่า Canva Pro ให้นะคะ แต่ว่าของพี่มะลิเนี่ยก่อนที่เขาจะมาปรับเปลี่ยนเนี่ยพี่มะลิใช้เป็น Canva Pro แต่ว่าใน Canva Pro ของพี่มะลิเนี่ยแชร์ให้กับอีเมลของตัวเองแล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคนให้ได้มาใช้ร่วมกันก็คือกลายเป็นว่าใน Canva Pro ของพี่เมลีอ่ะตามแผนเดิมมันกลายเป็น3คนทีเนี้ยพอมันกลายเป็น3คนมันก็เลยจะเข้าแก๊ปของ Canva Team นะปัจจุบัน Canva Pro เนี่ยมันจะเหมาะกับการใช้งานรายบุคคลแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ตั้งแต่2คนขึ้นไปอ่ะคุณจะต้องปรับเป็น Canva Team ซึ่งใน Canva Team เนี่ยเขาก็เหมือนกับแนะนำว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ให้มันถูกลงเนี่ยในทีมก็ควรจะมี3คนนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะหน้าที่ของเพื่อนๆเนาะพี่เมลีแนะนำเลยให้ไปคุยกันโอนย้ายงานกันให้เรียบร้อยนะคะ อย่างพี่เมลีลบออกไป1พี่เมลีก็จะมาลบออกอีก1นะคะ พี่เมลีก็คือมาตรงเดิมเลย มาที่เพื่อนๆจะเข้ามาตรงผู้คนหรือแผนเก็บเงินก็ได้เนาะพอมาตรงแผนเก็บเงินเนี่ยแล้วก็มาตรงจัดการสมาชิกนะคะ แล้วพี่เมลีก็คือ มาจัดการสมาชิกก่อนหรือเพื่อนๆจะเลือกสลับเป็นแผนโปรก็ได้นะคะ แต่ว่าพอแผนโปรเนี่ยก็คือเขาบอกเลยว่าเขาเนี่ยจะเก็บของพี่เมลีเนี่ยเป็นรายเดือนลบสมาชิกออกนะคะ แล้วพี่เมลีก็จะถูกเปลี่ยนเป็นโปรอัตโนมัติในการเรียกเก็บเงินครั้งถัดไป ซึ่งพี่เมลีไม่ได้อยากจ่ายรายเดือนนะคะ พี่เมลีอยากจ่ายเป็นรายปี พี่เมลีก็เลยจำเป็นที่จะต้องลบคนออกก่อน1คนนะคะ เพื่อให้ทีมของเราเนี่ยสุดท้ายเหลือแค่เราคนเดียวนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆไปเลือกก่อนว่าจะจ่ายแบบเดือนหรือรายปี แต่พี่เมริเลือกที่จะจ่ายเป็นรายปี แล้วก็จะใช้ Pro คนเดียว ดังนั้น พี่เมริก็เลยใช้วิธีการจัดการสมาชิกนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไม่โอเคเพื่อนๆสามารถยกเลิกแผนได้นะคะพี่เมริก็จัดการสมาชิกค่ะ แล้วก็ลบออกอีก1คนแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะโอนย้ายงานนะคะ ให้เพื่อนๆมาสิทธิ์ในเนื้อหานะคะ แล้วเพื่อนๆก็ต้องเปิดก่อนว่าสื่อไหนอะที่เราจะโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ก็มาเปิดตรงนี้เนาะแต่ว่าพี่เมลีเนี่ยไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นการแค่สลับอีเมลแค่นั้นเองนะจ๊ะตรงนี้ก็ปิดไปเนาะถ้าเกิดว่ายังไงเพื่อนๆก็สามารถสลับกรรมสิทธิ์ได้นะคะสำหรับการโอนกรรมสิทธิ์นะคะ อย่างที่พี่เมลีบอกไปก็คือให้เราไปเปิดก่อน แล้วมันก็จะแชร์เฉพาะโฟลเดอร์ที่เราแชร์งานกันนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าจะต้องรอนะคะ 5 วันก่อนถึงจะโอนงานดีไซน์ได้นะคะ แล้วก็จะต้องได้รับความยินยอมจากสมาชิกในทีมก่อนนะคะ ว่าเราจะโอนอะไรใด ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเปิดโอนใช้งานกรรมสิทธิ์ตรงนี้นะคะแต่ว่าในกรณีเนี้ยเขาก็จะบอกเลยว่าหลังจากเปิดเนี่ย เปิดใช้งานมันจะโอนได้ตั้งแต่วันที่ถึงเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็แอดมินจะเป็นคนถ่ายโอนงานของสมาชิกจากทีมนะคะ ดังนั้นคนไหนที่ไม่ได้เป็นแอดมินหรือไม่ได้เป็นเจ้าของเนี่ยก็จะโอนงานไม่ได้นะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปตกลงกันเองนะ แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะโอนให้ทุกคนในทีม หรือโอนให้แค่แอดมินเท่านั้นนะคะ อันนี้เพื่อนๆไปเลือกดู แต่ว่าในกรณีนี้พี่เมลีจะขอปิดไป เพราะว่าจะลบออกเลย มันเป็นชั้นคนเดียวที่แค่แชร์อีเมลแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ลองไปดูนะจ๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้จาก Canva Team ของพี่เมลิปรับมาเป็น Canva Pro เรียบร้อยสบายใจอย่างแน่นอน ทีนี้หลายๆ คนอาจจะสังเกตว่าเฮ้ยพี่เมลิขาครั้งที่แล้วอ่ะมันก็เขียนเป็น Canva Team นะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้มันก็ยังเท่าเดิมนะคะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ยังเท่าเดิมเพราะว่าตามที่พี่เมลิเล่าให้ฟังเนาะเขาจะเรียกเก็บตามสัดส่วนทีมที่มันใช้จริงนะคะ แค่นั้นเองเนาะแต่ว่าทีเนี้ยเพื่อความ make sure ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้งานคนเดียวแล้วอยากใช้งาน Canva Pro ทำแบบพี่เมลิก็ได้ค่ะอันนี้มั่นใจแน่นอนเลยนะจ๊ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าคนไหนที่ในนามของการจดเป็นบริษัทหรืออะไรใด ๆนะคะ เพื่อนๆก็มากรอกหมายเลขอีเมลแล้วก็เพิ่มอะไรหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้พี่เมลีไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าพี่เมลีสมัครใช้งานของ Canva ตรงนี้ในนามส่วนตัวนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวที่อัปเดตในปี 2024 นะคะ ดังนั้นใครที่ดูคลิปเก่าๆนะคะ หรือว่าเคยอีลุงตุงนางกับใครไว้นะคะ ขอให้เข้าใจใหม่ว่า Canva เขาเซตเริ่มต้นแล้วนะคะทุกคนแล้วก็มันเป็นตัว Canva จริง ไม่เกี่ยวกับ Canva ที่เพื่อนๆไปซื้อเถื่อนที่อื่นนะอันนั้นพี่เมลีไม่แน่ใจว่าเขาจะจัดการปัญหานี้ยังไงนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องไปลองติดต่อกับช่องทางของเพื่อนๆเองนะคะ อาจจะสงสัยว่า เอ้าพี่คะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีทีมแต่ว่าไม่ใช่ 3 คนเนี่ย มันจะยังได้ราคาที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพี่เมริจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คที่ pricing ได้ โดยให้เราพิมพ์จำนวนคนที่อยู่ในทีมนะคะ เพื่อนๆก็ลองมาพิมพ์ตรงนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็มาเลือกก่อนว่าจะเอารายเดือนหรือรายปีนะคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยเขาจะมีบอกไว้นะคะ ว่าเนี่ยเฮ้ย 10 คนคุณก็ยังได้ 1,800 บาทต่อคนต่อปีอยู่นะคะ หรือไม่อย่างนั้นเพื่อนๆมากดตรงนี้ก็ได้ค่ะ บอกฉันหน่อยทำไมฉันถึงได้ราคานี้นะคะ ก็กดจิ้มเข้าไปเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีบอกให้เนาะว่าเนี่ยถ้าเกิด 3 คนนะมันจะได้เท่านี้ 7 คนที่เพิ่มเข้ามาได้เท่านี้รวม 10 คนเป็นเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะคำนวณให้ซึ่งโอเคไหมนะคะ เราสามารถมาดูเป็นรายเดือนได้ อ๋อ รายเดือนเนี่ยก็ตกคนละ 180 บาทต่อคนต่อเดือน เฮ้ย บางทีเนี่ยเราอาจจะยืนพื้นสำหรับ 3 คนเนี่ยเอาเป็นรายปีไหม อีก 3 คนหรือ 7 คนที่เพิ่มเข้ามาพิเศษบางช่วงเนี่ยเราอาจจะมาซื้อเป็นรายเดือนทีหลังก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ซึ่งไม่ต้องกลัวเดี๋ยว Canva เขาจะมีการคำนวณบอกไว้ให้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้คิดทุกคนทั้งปีนะ ถ้าเกิดว่าคนเข้ามาในแต่ละช่วงเวลาที่ไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังติดหลายคำถามอยู่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่เมริยาจะยกไปตอบให้ท้ายคลิปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีประเด็นนอกเหนือเนี่ยมันก็คือยังอยู่ในหน้าเดิมเลยก็คือในหน้าของ Canva Pricing นะ เพื่อนๆสามารถมาตรงคำถามที่พบบ่อยนะคะ แล้วก็มาดูรายละเอียดของแต่ละอันได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เมริจะยกบางประเด็นมาตอบแล้วก็มาอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ คนไหนที่ติดก็ดูต่อให้จบคลิปนะคะ อย่างนั้นนะมันจะดีหรอ บางอย่างฉันก็แบบแอบรับจ็อบส่วนตัว แต่ว่ามาทำงานเป็นทีมไม่ work เลย <laughs> work ค่ะ เขาบอกว่าดีไซน์ของเราก็จะอยู่ในส่วนตัวเสมอ เว้นแต่ว่าเราจะสร้างโฟลเดอร์นะคะ หรือว่าเราแชร์งานหรือบันทึกเป็น template ให้ใช้กับทีมดังนั้นไม่ต้องกลัว แม้คุณจะใช้เป็น Canva ทีมก็ตามนะคะ งานในส่วนที่เราออกแบบ เราไม่แชร์ใครมันก็ยังอยู่ในส่วนของเรา แต่ว่าในการแชร์ทีมเนี่ย มันอาจจะหมายถึงสีของแบรนด์เราเนาะ สีประจำแบรนด์แบบนี้เจ้านายให้ใช้3สีที่เฮงๆตามสินแสบอกมาอะไรก็ตามแต่เงี้ย เราก็จะได้ไม่ต้องไปจิ้มเลือกสีดูสีใหม่นะคะ ใช้ฟอนต์ประจำแบรนด์แบบนี้เป็นต้นนะคะ คนที่ใช้ Canva Pro อยู่เนี่ยอาจจะแบบ อ้าวพี่คะแล้วทีเนี้ยเรายังจะสามารถแชร์งานไปให้คนอื่นๆเขาดูได้ไหม สมมติว่าเราทำ Presentation สอนเด็กใช่ไหมคะ หรือว่าสอนนักเรียนของเราเนี่ย เราอยากที่จะแชร์สไลด์ไปหรืออะไรอย่างเงี้ย คนอื่นก็ยังเข้ามาดูได้ปกตินะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะเข้ามาแก้ไขงานของเราแบบเหมือนในทีมอ่ะ เพื่อเข้ามาถึงโฟลเดอร์เราแบบนี้จะไม่ได้นะคะ หากเพื่อนๆอยากให้เขาเข้ามาดูงานของเรา แบบสมมุติว่าเราทำสไลด์เสร็จเราจะแชร์ลิงก์ใช่ไหมคะ หรือว่าทำแบบเสร็จเราจะแชร์ให้คนอื่นดูก็ใช้หลักการเดิมเลยค่ะ แค่เพื่อนๆมาที่แชร์นะคะ แล้วก็มากดเป็นลิงก์ตรงนี้ค่ะ ลิงก์สำหรับดูเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือแบบคุณไม่จำเป็นต้องซื้อแบบทีมก็ได้ คุณก็ยังสามารถก๊อปลิงก์ตรงนี้ไปให้คนอื่นดูได้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือกดลิงก์นะคะ แล้วก็ลิงก์สำหรับดูเท่านั้นนะคะ แล้วก็เลือกดูได้นะคะเนี่ยสร้างลิงก์สำหรับดูสาธารณะ นั่นหมายถึงว่าคนอื่นก็ดูได้แต่ทำอะไรกับงานนี้ไม่ได้แค่นั้นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆก็กดคัดลอกนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีความแตกต่างกันอยู่ระดับหนึ่งก็คือแชร์งานให้คนอื่นดูกับแชร์งานให้เขามาแก้เนี่ย ก็จะถ้าอยากจะให้เขามาแก้งานของเราใช้ template ใช้สีร่วมกับเราจะต้องเป็น Canva Team จ้า ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนอยากทดลองใช้นะคะ โดยปกติถ้าเราใช้งานฟรีอยู่แล้วเนี่ย เวลาที่เราล็อกอินเข้ามานะคะ เพื่อนๆก็จะมี pop-up ตัวเนี้ยแนะนำเลยว่าเฮ้ยอยากทดลองใช้ใน 30 วันไหม ซึ่งไม่ต้องกลัวนะคะ ในครั้งแรกเนี่ยเขาจะแนะนำให้เราเป็น Canva Team เพราะว่ามันปลดล็อกทุกอย่างทีมกับโปรเนาะอย่างที่พี่มะลิเล่าไปต้นคลิปว่ามันใช้ได้เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเราสามารถบริหารจัดการคนได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูไม่ทันหรือแบบเอ้ยตกใจกลัวเขาจะเรียกเก็บเงินก็แค่ไปเปลี่ยนแผนให้เป็น Canva Pro แค่นั้นนะคะ ไม่ได้ยากนะง่ายๆเลย เพื่อนๆก็คือกดทดลองใช้ฟรี 30 วันนะคะ ตรงนี้เขาก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายระหว่าง 30 วันนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆกลัวเนี่ย เพื่อนๆก็หมั่นเช็คอีเมลเนาะที่เราล็อกอินเข้าไปเนี่ยว่าเฮ้ยมันใกล้จะครบหรือยังนะคะ ก็เข้าไปปรับเปลี่ยนแผนก่อนแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าถูกใจเนี่ยเขาก็จะเรียกเก็บเงินในรอบถัดไปนะคะ ไปทดลองใช้กันเลยไม่เป็นไร อย่างที่พี่เมลีบอกไปเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากที่จะเชิญคนอื่นหรือว่าแชร์งานด้วยกันเนี่ย Canva Pro เนี่ยมันจะแชร์ได้แค่ดูเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าแชร์แบบทำงานร่วมกัน Canva Team นะจ๊ะรายละเอียดมันก็เลยเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆดูคลิปนี้ทวนซ้ำๆได้เลยนะคะ ทดลองใช้แบบทีมนะคะ ถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้มันไม่เด้ง pop-up เนาะเพื่อนๆก็เข้ามาแบบเดิมเลยก็คือ มาตรงบัญชีของเรานะคะ แล้วก็มาตรงตั้งค่า มาตรงการเรียกเก็บเงินและ plan นะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้เหมือนกัน หรือบางคนโชคดีแบบเขาก็ตั้งเตือนให้เราแบบเฮ้ยลองใช้เถอะมันดีนะนะคะ ก็คล้ายๆกันนะจ๊ะ